สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียน ทำขนมนะคะขนมเค้กเค้กส้มแล้วก็เค้กช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นผลงานนะคะ การแต่งหน้าเค้ก ตรงนี้จะเป็นของอาจารย์นะคะเนี่ยส้มดอกอัญชัน นะคะช็อกโกแลต ดอกพวงชมพูสวยงามมากนะอันนี้อาจารย์เป็นตัวอย่างของอาจารย์แต่งให้นักเรียนนักศึกษาชมนะคะ ก็จะเป็น โครงการนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดสุรินทร์ที่ศูนย์ศิลปาชีพ นะคะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อันนี้เป็นผลงานนักศึกษาอันนี้ของเราเองนะคะ เค้กส้มกับดอกไม้สีม่วงสวยๆอันนี้ของรุ้งเองอันนี้ของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาเรียนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เป็นการแต่งหน้าเค้ก เค้กส้มช็อกโกแลต สวยงามมากอร่อยมากค่ะ ชิมแล้วนะชิมหน้าแยมแล้วอร่อยมากก็จะได้2ถาดเลย ก็จะประมาณนี้นะคะก็ เราได้มาเรียน กี่วันแล้วนี่วันนี้วันสุดท้าย5วัน
5 วันแล้ววันนี้วันที่
วันนี้วันที่5นะคะวันสุดท้ายก็จะเป็นการแต่งหน้าเค้กสวยๆจากฝีมือของนักเรียนนะคะ ที่สำนักงานนะพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์ สวยงามมากค่ะ นำคลิปภาพขนมเค้กสวยๆมาให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะได้ชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปของเราจนจบค่ะ ขอให้มีความสุข กับการชมคลิปนะคะเฮงๆปังๆทุกๆคนทุกๆท่านสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อันนี้เป็นเค้กที่เราแต่งหน้าเองนะคะ ส้มเราชอบสีม่วงแล้วก็ <laughs> เราชอบสีม่วงแล้วก็เอาดอกไม้สีม่วงมาประดับแยมส้มเลยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สอนโดยอาจารย์กิ่งนะคะ อาจารย์กิ่ง มาจากจังหวัดนครราชสีมานะวิทยากรชำนาญการพิเศษเลย บาย บายบายค่ะ
มันปิดไม่อยู่เนาะ เนาะ มันปิดไม่อยู่เนาะ
อยู่
อยู่ตัว ไม่อยู่อ่ะ จริงๆเลยมันปิดไม่อยู่เลย
ไอ ไอวิทำได้จ้ะ พี่
อ๋อ
พี่จ้ะพี่ปิดไม่อยู่เหมือนกันวิทำให้ได้
เก่งฮะ
เขาถึงบอกไงว่าทำไมเก่งทุกอย่างแท้
พี่ขอท้าย